สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดบรรยากาศการ ทำงานแพ็ค ดินนะครับแพ็คดินกับถุงเพาะชำนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อนะแล้วก็จะมาไลฟ์ประชาสัมพันธ์สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจอะไรที่มันเป็น shortcut นะ
มีหก
อะไรที่มันเป็น shortcut นะครับ
มีสี่
ผมมีอยู่2เซต
แล้วก็มี combo set
แล้วก็มี combo set นะ เดี๋ยวจะแพ็คขายดินช่วงนี้หลายคนปลูกทุเรียนต้นถอนนะครับหรือว่าคุณจะไปเพาะชำ กล้าไม้ก็แล้วแต่แหละแต่คุณหาดิน กับถุงเพาะชำผสมแกลบตามสไตล์จันทบุรี แบบนี้นะ ผมให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ดินเซ็ตพร้อมปลูกครับแพ็คสี่ถุงอย่างเงี้ย120 บาทแต่ถ้าคุณซื้อแพ็ค6ถุง นะครับ ก็150 บาทนะครับ แพ็ค6ถุงแต่ถ้าบอกว่าคุณจะซื้อแบบ อันนี้ขายถุงด้วยนะขายถุงด้วยนะครับนี่ แพ็ค4ถุง120แพ็ค6ถุง150รวมส่งนะครับ แพ็ค combo set ก็คือแพ็ค4ถุงเนี่ยเอาแบบเนี้ยแพ็ค4ถุงเนี้ย12เซต 1,200 รวมส่ง แพ็ค6ถุง combo set 12เซตนะครับก็ 1,500 รวมส่งนะครับแล้วก็ถุงอย่างเดียว เงี้ยเดี๋ยวผมพูดก่อน
เป็นกิโล
ขายเป็นกิโล กิโลละ250 บาทอ่ะ เบื้องต้นครับผมให้ดูสินค้าที่เราแพ็คกำลังจะจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิก เป็นถุงแบบนี้ เป็นถุงแบบนี้ครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ใครสนใจ จะปลูกต้นถอนหรือว่าคุณ อยากจะได้เซ็ตแบบสำเร็จรูปขึ้นไปเลย สำเร็จรูปไปเลยก็จัดไปแบบนี้ครับอ่ะเลือกเอา ผมวางไว้ให้แล้วแบบนี้ มีแพ็คแบบ6ต้นนะครับ แพ็ค6ถุงเงี้ยอย่างเงี้ยนะ150 บาทอันนี้คือรวมส่งแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าคุณจะ ยังไงดีครับผมแบบนี้ยังไงดีนะ แล้วก็อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็แพ็ค4ถุงนะครับแพ็ค4ถุงอย่างเงี้ย120 บาท เนี่ยแพ็คอย่างดีซีนอย่างดีนะเห็นไหม เดี๋ยวด้านหลังผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะนี่ผมกำลังแพ็คเพื่อจัดส่งแล้วนะครับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยคนที่บอกว่าผมกำลังจะปลูกต้นถอนเนี่ย บอกอยากจะซื้อทุเรียนต้นถอนเนี่ยแล้วหาดินไม่มีเวลาจะเตรียมหาดินหาอะไรเนี่ยเราก็จัด ให้มันง่ายขึ้นสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ อยากจะทำนะครับหรือว่าคุณจะไปปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่แหละ ก็มีจัดบริการให้แล้วก็มีถุงก็เป็นถุงเบอร์นี้เลยนะครับเป็นถุงเบอร์นี้เลยตัวนี้นะครับ Combo set อีกครั้งนะ combo set แพ็ค4โท4อย่างเงี้ยแต่คุณรับอย่างเงี้ย12เซตอ่ะจ่าย 1,200 แต่ถ้าคุณรับอย่างเงี้ย6อย่างเงี้ยครับรับ12เซตเนี่ยจ่าย 1,500 เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศ อ่ะ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยว ด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยของเรา นะ ก็ ดินเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างดีนะแล้วก็ผ่านกระบวนการของ
ดินแดงไปแก็บ
ดินแดงกับแกลบดิบนะแล้วก็ผ่านกระบวนการแพ็ค เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เข้าเครื่องนี้ส่วนหนึ่งนะครับนอกจากที่เรียกว่าแพคเกจจิ้งที่ดีแล้วนะครับ มันก็ได้ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยแล้วนะเห็นไหม นี่นะ ให้ดูกันแบบนี้นะครับนี่
ต่อเลยลูกวางต่อเลย
มาเดี๋ยวต่อกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะทีมงานของผมก็จะเรียงนะครับเขาจะทำการอย่างนี้นะครับ
แตงมารอรับไหม
แบบนี้นะ
ไม่ให้วาง
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับมัน เรียกว่า ผมว่าที่เดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เดียวในประเทศไทยที่
ตามความเรียกร้องลูกค้าทุกอย่างแล้ว
ส่ง ต้องบอกว่าสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ทำตามความเรียกร้องนะครับทำตามความเรียกร้องนะครับ
แตงหนูส่งต่อหนูเข้าต่อเรื่องเลยแล้วแตงรอรับลูก
รับ แบบนี้นะเห็นไหม อย่างนี้ครับ เห็นไหมเดี๋ยวรอมันก็เซ็ตตัวแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเงี้ยเดี๋ยวพร้อมส่งแล้วนะ พร้อมส่งแล้วนะครับให้ชมบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับเป็นบรรยากาศของการทำงาน ตอนนี้นะครับ ต้องบอกเราใช้เครื่องจักรนะผมบอกแล้ว สินค้าแบบกะโหลกกะลาเราไม่ทำนะครับต้องผลิตออกมาแบบมีมาตรฐานนะ นี่คือสินค้าที่เพื่อนสมาชิก เขาเรียกว่าแก้ปัญหาให้กับเพื่อนสมาชิกที่
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
หาถุงหาที่หา
หาถุงหาดินหาแกบไม่เจอไม่พร้อมนะครับ จัดไปครับแบบนี้ ผมบอกแล้วนะครับว่าราคาผมมี แจ้งอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ให้ดูบรรยากาศการทำงาน เดี๋ยวดูกันอีกทีให้ดูบรรยากาศคร่าวๆของการทำงานวันนี้ นะครับให้ดูเลยเป็นสินค้าที่เรียกว่า ทำมาเพื่อรองรับให้กับเพื่อนสมาชิก นะครับต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นความเรียกร้อง ที่บอกว่าเพื่อนสมาชิกเอ้ยคุณหา solution อะไรได้บ้างไหมเราก็แบบเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราจัดให้ เรามีเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับเรามีเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ
ไปวนอีกรอบเลยจ้ะ
เรามีเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ เป็นเครื่องจักรแบบอุตสาหกรรมนะครับเป็นเครื่องจักรแบบอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าชุดนี้จะเป็นสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมให้กับเพื่อนสมาชิก ที่สนใจทั่วประเทศ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสมาชิกได้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดินมันจะ
ลงลังอีกทีนึง
เห็นไหมมันก็จะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงลังอย่างดีทีหนึ่ง นะครับ ลงลังเนี่ยเราก็จะมีเรื่องกล่องเรื่องเกิ่งแล้วก็เข้ามาแพ็กเกจจิ้งปุ๊บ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 ขายเครื่องจักรตูมแพ็คอย่างนี้เห็นไหมอันนี้เดี๋ยวรอจัดออเดอร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ให้ดูกันสดๆนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจอยากผมอยากจะได้ดินผสมแกลบดิบ ผมอยากได้ดินผสมแกลบดิบแบบทางจันทบุรีใช้อ่ะแบบทางจันทร์ลุงพรีใช้หรือลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ใช้อ่ะนะครับเป็นยังไง ก็เลยจัดให้นะครับก็เลยจัดให้แบบนี้นะครับ เห็นไหม ได้มาแล้วได้แล้ว คุณอยากได้กี่เซต combo set หมายความว่า combo set หมายความว่า เซต4ต้นก็ได้คูณ12หรือว่าเป็นเซต6ต้นคูณ12นะครับให้ดูราคาอีกทีหนึ่ง นี่นะ เซตแพ็ค4ถุงเนี่ยถ้าซื้อแค่4ถุงนะ4ถุงอย่างเงี้ย นะครับ120 บาทเนี่ยรวมส่งแล้วนะ ถ้าเซต6ถุงแบบนี้นะครับเซต6ถุงแบบนี้นะ150 บาทรวมส่งนะครับแต่ถ้าบอกว่าซื้อ12เซตหมายความว่าซื้อ4แพ็ค4ถุงอย่างเงี้ย12เซต คุณก็จ่ายเพียงแค่ 1,200 บาทรวมส่งครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าผมจะซื้อแบบ6ถุง12เซต 1,500 รวมส่งครับ ให้ดูอย่างนี้ โปสเตอร์นี้ผมมีประชาสัมพันธ์ในเพจของเราแล้วนะครับเป็นดินแดงผสมแกลบอย่างนี้นะ สามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวให้แอดมิน นี่แล้วก็มีเป็นแบบถุงคุณจะซื้อก็ได้นี่กิโลหนึ่ง กิโลละ250 บาท ถุงเพาะชำครับกิโล250ก็ลองไปเลือกเองเถอะคุณมีดินอยู่แล้วแต่คุณหาถุงไม่ได้ถุงก็เป็นถุงที่ ถุงเกรดดีนะผมบอกเลยถุงเกรดดีนะครับ ถุงหนาเกรดดีไม่ใช่ถุงบางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการเลี้ยงนานๆได้นะครับนี่ให้ดู ใหม่ละนะครับแบบนี้ โอเค เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆตรงนี้นะครับ ชัดๆชัดๆนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาจะใส่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่เครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับกับการแพ็คดิน ถุงเพาะชำให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจ ทั่วประเทศครับด้วยเครื่องจักรที่ เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่คุณจะได้ไป ผมบอกแล้วเสมอนะครับ กะโหลกกะลาเราไม่ส่งนะครับ ต้องอย่างดีต้องอย่างดีแล้วพบกันครับใครสนใจสามารถได้แอดไลน์ได้ที่ @kingpandurian ครับอันนี้ สั่งซื้อได้ที่ LINE @kingpandurian @kingpandurian ครับผม แล้วพบกันครั้งหน้าครับกับไลฟ์อะไร ใครสนใจตัวนี้แล้วคุณมีปัญหาเรื่องการเตรียมดินในการปลูกต้นทุเรียนถอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของคุณจัดได้เลยครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ครับสวัสดีครับ